สายเขียวที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้ครับผมยกให้เขาคนนี้เลยฮะ ไอเซโด บอกเลยฮะว่า ลูกยิงเขาฮะติดตาอยู่เลยอ่ะนะครับในชีวิตจริงนะครับโหดมากๆครับผมและหลายๆคนอาจจะถามผมว่าพี่ครับสายเขียวในแพ็คสัปดาห์นี้มันมีตัวเก่งอีกตั้งอีกสองตัวนะพี่อย่างวินิซิอุสแล้วก็ดีแคนไลท์นะครับ ผมบอกเลยว่า สำหรับวินิซิอุสอ่ะอาจจะเก่งในด้านปีกนะครับผมแต่วินิซิอุสมันเกลื่อนแล้วถ้าพูดตามตรงฮะมันเกลื่อนแล้วนะครับแต่วินี้ก็ถ้าใครชอบปีกจี๊ดๆคมๆเหมือนนี้ก็แนะนำวินี้เหมือนกันนะแต่ถ้าผมขอพูดถึงในเรื่องกองกลางนะครับผมโอเคป่ะกองกลางขอเทียบกันเลยหมัดต่อหมัดกับ ไคเซโดแล้วก็ดีแคนไลท์ในแพ็ควันนี้นะครับ ใครได้ดีแคนไลท์ไปก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะที่ผมจะพูดคือเปรียบเทียบในความคิดของผมเท่านั้นนะครับผมแต่คือแบบจะเปรียบเทียบให้ดูจริงๆนะ ไคเซโดฮะกับดีแคนไลท์ตำแหน่งตรงอันเดียวกันนะครับ กลางรับนะฮะแล้วก็สไตล์อันเดียวกันเป็น box to box นะครับผม แต่ทุกคนต้องเข้าใจกันว่าดีแคนไลท์รูปร่างรูปร่างใหญ่นะครับ ไคเซโดฮะรูปร่างจะเล็กกว่านะครับผมทรงเหมือนแบบคล้ายๆกองเต้มาเกเลเล่เลยเนี่ยทุกคนใช่ปะ คือแบบจะแบบเป็นทรงแบบวิ่งจี๊ดๆรับดีๆอ่ะถึงบอลไวๆนะครับ ผมเลยให้ไคเซโดฮะเดือดกว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีความคล่องตัวมีความเร็วที่ดีกว่าอย่างแน่นอนฮะดีแคนไลท์ก็ดีแหละค่าค่าพลังทุกอย่างดูดีกว่าครับผมแต่คือด้วยรูปร่างมันตัวใหญ่อ่ะมันช้านะครับผมเคยเล่นแล้วร่างที่ดีที่สุดของมันนะตอนเนี้ยก็เคยเล่นแล้วนะครับมันช้าร่างโชว์ไทม์อ่ะโชว์ไทม์มันช้าเลยเพื่อน ใครแบบทรงผมแบบมันไม่ได้จริงๆว่ะนะฮะแต่ไคเซโดร่างนี้ครับโหดมากๆอย่างแน่นอนเราพูดถึงกันเพื่อน นะครับไคเซโดนะฮะ ball control แปดสิบสามไอ้แปดสิบเจ็ด dribbling แปดสิบเจ็ดครับ tight possession แปดสิบสี่ฮะเห็นป้าเรื่องการ control บอลดีหมดทุกอย่าง นะครับผมแต่ถ้ามาเป็น Uncle Man จะแจ๋วกว่านี้พูดจริงแต่คือ box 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 to box ผมว่าก็โอเคแหละเพราะว่าแบบมันเป็นสไตล์วิ่งป่วนอยู่แล้วนะครับ บอลสั้นแปดสิบแปดบอลยาวแปดสิบสี่ฮะจ่ายบอลได้ด้วยนะ นะครับผมความคล่องตัวครับจ่ายบอลดีฮะ speed มีครับผมแปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดเนี่ยของแท้ปะล่ะ power kick เก้าสิบสองฮะ แล้วก็ความแข็งแปดสิบสาม balance แปดสิบห้าและ stamina เก้าสิบห้าครับผม power kick ด้วยเห็นไหมนะครับเขาอิงจากเกมนัดล่าสุดเลยนะที่ยิงเนี่ยครับผมแต่ power kick เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ finishing อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็ boost เป็น boost เม shooting นะครับผม เอ่อแล้วก็ stamina เยอะอยู่แล้วนะฮะเพราะวิ่งได้ทั้งเกมนะครับตัวนี้เด็ดแน่นอนนะครับผมเลยเรียกว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในสัปดาห์นี้ไงเพื่อนสายเขียวอะของจริง เกมรับดีฮะแปดห้า แปดเก้า แปดเจ็ดแล้วก็เก้าสิบนี่ครับ ทุกอย่างสมดุลมากๆนะฮะผมให้โนหนึ่งเลยในในสายเขียวสัปดาห์นี้นะครับใครให้ตัวไหนโนหนึ่งลองคอมเมนต์มาซิผมอยากดูเหมือนกันว่าความคิดเราจะแตกต่างกันแบบไหน